อาชีพนักฟุตบอลถือว่าเป็นความใฝ่ฝันสำหรับเด็กเยาวชนไทยหลายคนนะคะรวมไปถึงเด็กในชุมชนแออัดด้วยค่ะซึ่งในชุมชนแออัดนะคะมีโครงการอคาเดน่าค่ะเป็นโครงการที่ช่วยปูทางให้เด็กด้อยโอกาสได้ทำในสิ่งที่ฝันนั่นเองนะคะติดตามรายงานเรื่องนี้จากคุณไพฑูรย์ รติวิริยพงศ์ค่ะ
ดิว
หากถามความฝันของเด็กไทยว่าโตขึ้นอยากเป็นอะไร
ดิวเป็นหนึ่งในนักฟุตบอลที่มีฝีเท้าเร็วที่สุดในสลัมแห่งนี้
ย่อมได้ยินคำว่านักฟุตบอลอาชีพ ติดโผคำตอบลำดับต้นๆ
ดิวมีความเร็วที่ใครๆยากที่จะหยุดได้
แต่เยาวชนส่วนใหญ่ที่ก้าวขึ้นไปถึงจุดนั้นได้ ย่อมผ่านการฝึกฝนมานานหลายปี
ดิวอยู่บ้านใกล้กับเบล
ทำให้การเป็นนักฟุตบอลอาชีพ ดูจะเป็นสิ่งที่ไกลเกินฝันสำหรับเด็กๆในชุมชนแออัด
นักฟุตบอลฝีเท้าเยี่ยมเขาใช้ทั้งสองเท้าได้อย่างคล่องแคล่ว
ที่ครอบครัวต้องหาเช้ากินค่ำขาดเงินทุนสนับสนุน
แต่บางครั้งเขา
แม้เจ้าของโครงการอคาเดน่าจะเป็นชายชาวต่างชาติ แต่ด้วยความรักและความผูกพันที่เขามีต่อเมืองไทยทำให้เขาหวังได้ใช้กีฬาฟุตบอลเข้ามาพัฒนาคุณภาพชีวิตของเด็กๆด้อยโอกาสในเมืองไทย
สำหรับอาคาเดน่ามีจุดเริ่มต้นจากชาลีนอมเดดู อดีตโค้ชของอะคาเดมี่ฟุตบอลแห่งหนึ่งในชลบุรี ทำให้ชาวฝรั่งเศสรายนี้ มีแนวคิดจะช่วยเด็กไทยที่ด้อยโอกาส ให้ได้ฝึกซ้อมฟุตบอลอย่างเป็นระบบ และจากการช่วยเหลือจากคริสตอฟชาวเล่นักเตะทีมชาติฝรั่งเศส เป็นผู้สนับสนุนหลักด้านการเงิน และได้เพื่อนๆนักฟุตบอลชื่อดังที่เป็นที่รู้จักระดับโลกอีกมากมาย ช่วยกันโปรโมท ทำให้โครงการแห่งนี้เกิดขึ้นเมื่อเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้ว โดยทางอาคาเดน่าหวังจะส่งเด็กๆในโครงการเข้าร่วมการแข่งขันฟุตบอลเยาวชนโลกที่จะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 4-9 กรกฎาคมนี้ที่ปารีสฝรั่งเศส
We're selling like t-shirts. We are doing many activities to raise the fund, and we are looking for sponsors, so maybe in Thailand we can find also. We have French sponsor already helping us to start the program and also maybe to fly to France next year. It's difficult, firstly, because we're just starting. So as I'm French, I know more people in France can help. But in Thailand, step by step, people start to know what we are doing and kind of be interested in it. So I hope so very soon we can get someone to help us.
สิ่งที่ทำให้อะคาเดมี่ฟุตบอลแห่งนี้แตกต่างจากที่อื่น นั่นคือการเน้นดึงเยาวชนฝีเท้าดีจากแหล่งชุมชนแออัดเข้ามาอยู่ในความดูแล จนปัจจุบันนี้มีเด็กด้อยโอกาสจากย่านคลองเตยเข้าร่วมโครงการทั้งหมด 9 คน ซึ่งหนึ่งในนั้นรวมไปถึงน้องดิวที่มีความฝันอยากจะเป็นนักฟุตบอลชื่อดัง
อยากเป็นอะไร
อยากเป็นนักบอลครับ อยากเป็นเหมือนเมสซี่เจชนาธิป
เพราะอะไรถึงอยากเป็นเหมือนเมสซี่เจ
เขาเก่งครับ เหมือนเมสซี่ตัวจริงครับ ตัวเล็กเท่ากันครับ เอามาเลี้ยงพ่อแม่ ครับ แล้วก็หาเงิน รายได้ของตัวเองครับ
จากความใฝ่ฝันของคุณพ่อที่อยากเป็นนักฟุตบอลแต่ไม่มีโอกาส ทำให้ตัวเขาอยากส่งเสริมลูกชายให้ได้ทำในสิ่งที่ตัวเขาทำไม่สำเร็จ แต่จากอาชีพพนักงานขับรถที่มีเงินเดือนไม่มากนัก แม้จะมีรายได้เสริมจากการขายพวงมาลัย แต่รายจ่ายส่วนใหญ่หมดไปกับการเลี้ยงดูภรรยาและลูกๆอีก 4 คน โชคดีที่โครงการอะคาเดน่าให้ความสำคัญกับการดูแลคุณภาพชีวิตของเด็กๆในด้านอื่นด้วย โดยเฉพาะด้านระเบียบวินัยและการศึกษา ซึ่งจะช่วยแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายของครอบครัวได้อีก
ก็มีเยอะครับ มีเปลี่ยนแปลงมาหลายอย่างครับ กลับบ้านมาก็มีระเบียบ ไปเล่นบอลก็มีระเบียบวินัย รู้จักหน้าที่รู้จักอะไรมากขึ้นไป หลาย ๆ อย่างครับ ก็มองไว้ครับ ถ้าเกิดไม่ได้เป็นนักฟุตบอล ผมก็คิดว่า เขาไปอยู่โครงการนี้ มันมีที่เรียนดีมันก็น่าจะได้งานทำที่ดีกว่า
เป้าหมายที่อคาเดน่าวางไว้ในระยะยาว คือการเห็นเด็กๆเหล่านี้ ใช้ความรู้และประสบการณ์ดีๆที่ตัวเองเคยได้รับนำกลับมาพัฒนาชุมชนแออัดที่พวกเขาเคยอาศัยอยู่ และช่วยเปิดทางส่งมอบโอกาสให้กับเยาวชนจากชุมชนแออัดรุ่นต่อๆไป ได้พัฒนาคุณภาพชีวิตของตัวเองให้ดีขึ้นกว่าเดิม
ทางอคาเดน่าเริ่มได้ 3 เดือนแล้ว
ไพฑูรย์ นติวิริยพงศ์
แข็งแกร่งที่สุด
ไทย PBS
Campagne et rendez-vous sur slumkick.com.
รายงาน
จะเห็นได้ว่าเด็กๆเหล่านี้ฝึกซ้อมฟุตบอลด้วยเท้าเปล่านะคะเพราะว่าหลักสูตรเหล่านี้บางหลักสูตรนั้นเชื่อว่าการเล่นบอลเท้าเปล่านั้นจะทำให้นักเตะนั้นมีความรู้สึกคุ้นเคยกับลูกฟุตบอลได้ดีกว่าจนถึงระดับอายุหนึ่งนะคะและหลังจากนั้นก็จะมาใส่รองเท้านั่นเองค่ะ